ค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ชุมชนบางโพค่ะ วันนี้มายจะพาพี่ๆนะคะ ไปเที่ยวกันค่ะ ไปด้วยรถคันนี้ ไปกันเลย สวัสดีค่ะ คุณลุง ไปสวนกล้วยลุงทวีค่ะ
ชุมชนบางโพเป็นชุมชนชนบทริมสายน้ำที่ซ่อนตัวอยู่ใจกลางเมืองสุราษฎร์ธานี แวดล้อมไปด้วยลำคลอง นับร้อยสายที่แตกแขนงมาจากแม่น้ำตาปี ชาวบางโพส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม และประมงพื้นบ้าน ซึ่งกล้วยน้ำว้าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ขึ้นชื่อของตำบลบางโพค่ะ
ในบางเนี่ยเราจะปลูกกล้วยพันธุ์ค่อมเป็นเป็นเป็นพื้นมันมีอยู่สองพันธุ์ที่เราปลูกก็คือพันธุ์ค่อมกับพันธุ์มะลิอ่อง
อื ม ค่ะ อืมแล้วพันธุ์ค่อมเนี่ยแตกต่างกับพันธุ์อื่นยังไงอะคะ
ความแตกต่างมันก็คือหนึ่งไส้เหลืองสองไม่มีเมล็ดและประการที่สามเนี่ยเป็นกล้วยที่มีรสหวานหอมอร่อยกว่าพันธุ์อื่นๆของกล้วยน้ำว้าเลยแหละ
อืม
ก็
แล้วกล้วยเนี่ยค่ะ เอาไปแปรรูปทำอะไรได้บ้างคะ นอกจากเราเอาไปทานสดได้แล้ว
เอาไปทำขนมพื้นบ้านส่วนมากก็ซื้อไปทำขนมเช่นว่ากล้วยแขกข้าวต้มมัดอะไรพวกนี้แต่พื้นบ้านมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์เชิงสุขภาพธัญพืชอบแห้ง
อืม ค่ะ อืม
นะทำจากแป้งกล้วยนะโดยเอากล้วยที่สุกประมาณสักเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ไปทำการอบแล้วก็ทำเป็นแป้งกล้วยก่อนแล้วเอาแป้งกล้วยมาแปรรูปเป็นเป็นขนมเป็นของทานเล่นซึ่งซึ่งตอนนี้เราก็ทำสำเร็จแล้วเขาเรียกว่าผลิตภัณฑ์เชิงสุขภาพ
นอกจากจะรับประทานผลสดแล้วชาวชุมชนบางโพยังนำส่วนก้านใบของกล้วยมาทำเชือกกล้วยและผลิตภัณฑ์จักสานจากเชือกกล้วยอีกด้วยนะคะ
ค่ะ ที่เห็นอยู่ด้านหน้านะคะ ก็เป็นขนมที่ทำมาจากกล้วยน้ำว้าของชาวตำบลบางโพค่ะ อันนี้นะคะก็เป็นข้าวต้มมัดค่ะ แล้วก็ไฮไลท์เลยนี่ค่ะ ธัญพืชอัดแท่งค่ะทำมาจากแป้งกล้วยนะคะ ไม่ใส่น้ำตาล มีรสชาติหวานน้อย แล้วก็อร่อยทานได้ไม่อ้วนเลยค่ะ เดี๋ยวมาจะทานให้ดูนะคะ อืม ค่ะ หลังจากเที่ยวกันมาจนเหนื่อยมากแล้วนะคะ ไมค์ก็เลือกมาพักที่นี่ค่ะ ดาหลาโฮมสเตย์ อยู่ริมแม่น้ำตาปี บรรยากาศเย็นสบายเลยค่ะ ท่านเพื่อนคนไหนนะคะ ได้มาเที่ยวชุมชนบางโพ อย่าลืมมาพักที่นี่กันนะคะ ไปกันเลยค่ะ
สุขภาพดีวิถีคนบาง สร้างรอยยิ้มอิ่มอร่อย แอดคลองร้อยสายสุราษฎร์ธานี